สวัสดีค่ะ พบกับรายการ DOU for you รายการที่นำเสนอเนื้อหาสาระรายวิชา รวมทั้งข่าวกิจกรรมต่างๆของทางมหาวิทยาลัยค่ะ คุณผู้ชมคะคำว่าสังสารหรือวัฏฏะ แปลว่าการท่องเที่ยวไป การเดินทาง การเวียนเกิดเวียนตาย จากภพนี้ไปสู่ภพหน้าและภพต่อๆไป และจะเป็นเช่นนี้จนกว่าเราจะดับกิเลสหมดสิ้นค่ะ ตัวอย่างเช่นในชาตินี้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ และสั่งสมความดีไว้มาก เมื่อละโลกแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในสุคติภูมิ แต่เมื่อหมดอายุขัยของชาวสวรรค์แล้ว ก็ต้องลงมาจุติใหม่ในทันทีค่ะ ส่วนจะได้ไปบังเกิดในภพภูมิใดนั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้สั่งสมกรรมใดมา วันนี้ค่ะ พระอาจารย์นพดล คุณโชโต จะได้มาบรรยายธรรมในหัวข้อเรื่อง ความรู้เบื้องต้น เรื่องกฎแห่งกรรมค่ะ เนื้อหาจะน่าสนใจเพียงใดนั้น เราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เจริญพรท่านผู้ชมรายการ และนักศึกษาดีทุกท่าน ในครั้งนี้เรามาพบกันในวิชากฎแห่งกรรม ซึ่งตรงกับรหัสวิชา GL 203 ครั้งนี้เราพบกันเป็นครั้งแรก พบกันในหัวข้อความรู้เบื้องต้นของกฎแห่งกรรม โดยธรรมชาติแล้วสิ่งมีชีวิตสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อมีเกิดก็ต้องมีตาย และสิ่งมีชีวิตสรรพสัตว์ทั้งหลายนี้ก็เวียนเกิดเวียนตายมา นับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว แม้กระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวก ผู้มีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศได้ ก็ยังต้องเวียนเกิดเวียนตายอยู่นาน ก่อนที่จะหมดกิเลส พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงอุปมาถึงความยาวนานของการเวียนเกิดเวียนตาย ในสังสารวัฏ ในอนมะตะคะสังยุตดังนี้ อุปมาที่หนึ่ง คือทรงอุปมาถึงปริมาณน้ำตา ที่เราหลั่งเพราะการสูญเสียบิดา มารดา พี่น้อง หมู่ญาติ หลั่งเพราะการสูญเสียโภคทรัพย์ เพราะการเจ็บป่วยไข้ทุกขเวทนา ตลอดสังสารวัฏอันยาวนานยาวไกลนี้ มีมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ อีกอุปมาหนึ่งทรงอุปมาถึงปริมาณน้ำนมมารดา ที่เราได้ดื่มกิน ตลอดสังสารวัฏอันยาวนานยาวไกลนี้ มีมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่อีกเช่นกัน องค์ประกอบหรือกระบวนการ ของการเวียนเกิดเวียนตาย เริ่มจาก กิเลส กิเลสจะบีบบังคับให้สร้างกรรม และเมื่อกระทำกรรมย่อมมีผลของกรรม คือวิบาก และวิบากก็จะส่งผลให้กิเลสพอกพูนขึ้นไปอีก วนเวียนเช่นนี้ในลักษณะของไตรวัฏ กิเลสแปลว่าความเศร้าหมอง หมายถึงความชั่วในใจ ที่ทำให้ใจขุ่นมัวไม่บริสุทธิ์ กรรมคือการกระทำ ในที่นี้รวมถึงทั้งทางกาย วาจา และใจ วิบากแปลว่าผล หมายถึงผลของการกระทำ กฎแห่งกรรมตามหลักของพุทธศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบ ศัตรูที่แท้จริงของหมู่สัตว์ ผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลัง โดยมีเครื่องมือคือกิเลส และกิเลสนี้ก็บีบบังคับให้สร้างกรรม และเกิดเป็นผลคือวิบาก และวิบากนี้เองทำให้เกิดการเวียนเกิดเวียนตายนับภพนับชาติไม่ถ้วน ทรงพบเห็นสังสารวัฏ ในวันที่ทรงตรัสรู้ธรรมและทรงบรรลุวิชาสาม คือในปฐมยาม ยามแรก คือช่วงเวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ทรงบรรลุวิชาที่1คือปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือทรงระลึกชาติหนหลังของพระองค์เองได้ และทรงทราบว่าทรงเวียนเกิดเวียนตายมานับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้ว ในยามที่สองหรือมัชฌิมยาม คือช่วงเวลา 22 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกา ทรงบรรลุวิชาที่สองคือจุตูปปาตญาณ คือทรงกำหนดรู้การเกิดการตายของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย รู้การไปเกิดมาเกิดการเวียนเกิดเวียนตาย ของเหล่าสัตว์ทั้งหลายว่าเป็นไปตามกรรมเก่า ที่ทำไว้ในอดีตด้วยธรรมจักษุ ยามที่3หรือปัจฉิมยาม คือช่วงเวลา 2 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา ทรงบรรลุวิชาที่3คืออาสวัคยญาณ คือทรงทำกิเลสของพระองค์ให้หมดสิ้นไป ทรงบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กรรม และการส่งผลของกรรม เป็นอจินไตย เป็นเรื่องที่เสขาบุคคล คือบุคคลที่ยังต้องศึกษาเพื่อการหลุดพ้น หรือปุถุชน ไม่ควรคิดไตร่ตรองด้วยสติปัญญาของตน เพราะกฎแห่งกรรมมีกลไกของการส่งผลที่ซับซ้อนมาก กฎแห่งกรรมคือกฎของการกระทำ เป็นกฎแห่งเหตุและผล เป็นกฎของธรรมชาติ เป็นเรื่องราวความจริงของชีวิต คือประกอบเหตุเช่นนี้ จะมีผลเป็นอย่างนั้น หรือผลเป็นอย่างนี้ เพราะประกอบเหตุเช่นนั้นมา กฎแห่งกรรมไม่มีข้อยกเว้นสำหรับใครเลย ไม่จำกัดในเรื่องเชื้อชาติ ศาสนา และเผ่าพันธุ์ แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้งทรงสร้างบารมี เป็นพระบรมโพธิสัตว์ ก็ยังทรงอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมเช่นกัน กฎหมายหรือกฎต่างๆที่มนุษย์ในโลกนี้ต่างกำหนดขึ้นมา ในบางครั้งสามารถ หลีกเลี่ยงได้ แต่กฎแห่งกรรมหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว ทำดีได้ผลชั่วไม่มี ทำชั่วได้ผลดีก็ไม่มีเช่นกัน กรรม แปลว่าการกระทำ เป็นคำกลางๆ แต่จะดูว่าเป็นกรรมฝ่ายใดนั้น ต้องดูที่เจตนาหรือความจงใจ กรรมแบ่งเป็นสองฝ่าย คือ 1. กรรมฝ่ายดีหรือกุศลกรรมบท มี10ประการ แบ่งออกเป็น3ทางดังนี้ 1. ทางกาย มี3ประการประกอบด้วย 1. งดเว้นจากการฆ่าสัตว์มีชีวิตให้ตกตาย 2. งดเว้นจากการลักทรัพย์ที่ผู้อื่นเขาไม่ได้ให้ 3. งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ทางวาจา มี4ประการได้แก่ 1. งดเว้นจากการพูดปด 2. งดเว้นจากการพูดส่อเสียด 3. งดเว้นจากการพูดคำหยาบ 4. งดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ ทางใจมี3ประการได้แก่ 1. ไม่คิดอยากได้ทรัพย์ของผู้อื่น 2. ไม่คิดพยาบาทผู้อื่น 3. มีสัมมาทิฏฐิ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เราประกอบกรรมดีหรือกุศลกรรมบท10ประการนี้ ก็คือเพราะจิตประกอบด้วยอโลภะคือความไม่โลภ อโทสะคือความไม่โกรธ อโมหะคือความไม่หลง ส่วนกรรมฝ่ายไม่ดีหรืออกุศลกรรมบท มี10ประการเช่นกัน คือการกระทำ10ประการที่ตรงข้ามกับกุศลกรรมบททั้ง10ประการนั่นเอง ส่วนสาเหตุ ที่ทำให้ประกอบอกุศลกรรมบท10ประการนี้ ก็คือจิตประกอบด้วย โลภะ คือความโลภ โทสะ คือความโกรธ และโมหะ คือความหลง ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค อันเป็นตำราสำคัญทางพุทธศาสนา ได้จัดโครงสร้างของกรรมไว้เป็นหมวดหมู่12ประการดังนี้ หมวดหมู่แรกคือกรรมที่ให้ผลตามกาลมี4ประการคือ 1. ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมที่ส่งผลในชาตินี้ 2. อุปชะเวทนียกรรม กรรมที่ส่งผลในชาติหน้า 3. อปละ ปริยายะเวทนียกรรม กรรมที่ส่งผลในชาติต่อๆไป 4. อโหสิกรรม กรรมเลิกส่งผล หมวดหมู่ที่ 2 กรรมที่ส่งผลตามกำลังของกรรม มี4ประการดังนี้ 1. ครุกรรม กรรมหนัก 2. อาจินกรรม กรรมที่ทำเป็นประจำ 3. อาสันกรรม กรรมใกล้ตาย 4. กตตากรรม กรรมสักแต่ว่าทำ หรือกรรมที่ทำไปโดยไม่รู้ หมวดหมู่ที่ 3 คือกรรมที่ส่งผลตามหน้าที่มี4ประการได้แก่ 1. ชนกกรรม กรรมทำหน้าที่นำไปเกิด 2. อุปถัมภกกรรม กรรมทำหน้าที่สนับสนุน 3. อุปปีลกกรรม กรรมทำหน้าที่บีบคั้น 4. อุปฆาตกกรรม กรรมทำหน้าที่ตัดรอน ส่วนการที่จะตัดวงจรของกรรมนี้ เราต้องปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์ 8 อันประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ซึ่งคำสอนเกี่ยวกับเรื่องอริยมรรคมีองค์8นี้ มีเฉพาะในพุทธศาสนาเพียงเท่านั้น ส่วนประโยชน์ที่เราได้จากการศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรม ทำให้เราทราบว่า 1. เราต้องกระตือรือร้นในการสร้างกรรมดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป 2. ไม่สร้างกรรมชั่วใดๆเพิ่มขึ้นอีก 3. เราจะไม่อยู่เฉยๆโดยไม่สร้างกรรมดีใดๆเพิ่มขึ้นมาเลย 4. ให้เราใช้สรีระร่างกายของเรา ให้เหมาะสมและเกิดประโยชน์มากที่สุด 5. ให้เรามีศรัทธามั่นคงในเรื่องกฎแห่งกรรม 6. เราสามารถออกแบบชีวิตของเราได้เองทั้งในชาตินี้และชาติหน้า 7. เราสามารถตั้งเป้าหมายชีวิตของเราได้อย่างถูกต้อง 8. เราสามารถสั่งสอนตนเอง และแนะนำผู้อื่นให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบได้ 9. เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างไม่ประมาท 10. เราจะมีภูมิคุ้มกันตัวเองจากความคิดที่ผิดๆหรือมิจฉาทิฏฐิ ในครั้งนี้เราได้มาศึกษากันในเรื่องความรู้เบื้องต้นของกฎแห่งกรรม พบกันใหม่ในครั้งหน้า ขอความสวัสดีรุ่งเรืองในธรรม จงมีกับพวกเราทุกๆท่าน เจริญพร
คุณผู้ชมคะ กรรมคือการกระทำทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจค่ะ จะดีหรือชั่วนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า เรามีเจตนามากหรือน้อยเพียงใด ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน หรือวัยใด ก็ล้วนแล้วแต่มีผลแห่งการกระทำทั้งสิ้นค่ะสำหรับผลแห่งกรรมบางอย่าง อาจเห็นผลในปัจจุบันทันตา แต่กรรมบางอย่างอาจเห็นผลตอนตายไปแล้วกฎแห่งกรรมนี้ไร้ซึ่งความปราณี ไม่มีข้อยกเว้น ไม่จำกัดว่าบุคคลนั้นจะมีเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา หรือว่าเผ่าพันธุ์ใดในโลก ไม่ว่าจะอยู่บนฟ้า ในน้ำ บนดิน บนดวงจันทร์ หรือว่าดวงดาว เราก็หลีกหนีกฎแห่งกรรมนี้ไปไม่พ้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง www.dmc.tv TV และสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของทางมหาวิทยาลัย ได้ที่ www.dou.us ค่ะ สำหรับวันนี้รายการ DOU for you ก็หมดเวลาลงแล้ว เกดและทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ